สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้มารีวิวสินค้าออนไลน์กันสักชิ้นหนึ่งนะครับ ผมเพิ่งได้รับมาสักครู่นี้เองนะครับ เป็นไฟฉายแรงสูง sofirn นะฮะ เอส ซี สามสิบสาม ก็สั่งซื้อไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ก็ใช้เวลาประมาณ เจ็ด วันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็ได้รับสินค้านะครับ แพ็กเกจก็มาเรียบร้อยดี status ตรงขนส่งตรงแพ็กเกจเรียบร้อยดีครับ เป็นไฟฉายแรงสูงนะครับ ใน Lazada เขาก็จะมีนะฮะ นี่นะฮะ เอ่อ sofirn เอส ซี สามสิบสาม นะครับ เป็นหลอด เอ็กซ์ เอช พี เจ็ดสิบจุดหนึ่ง High ไฟฉาย แอล อี ดี ห้าพันสองร้อย ลูเมนนะครับ ใช้แบตเตอรี่ทรงพลัง สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เป็น ยู เอส บี ชาร์จนะครับ ก็ใช้เวลา เจ็ด วันนะครับในการนำส่ง เขาก็ ที่แรกผมดูเข้าใจว่าสมุทรปราการ นี่นะฮะเขาก็มี status บอก ก็คนซื้อก็พอสมควรนะครับ หนึ่งจุดสอง เค นะฮะ คนซื้อไปก็ หนึ่งจุดสอง เค ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คน ก็เป็นสินค้าที่ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ ราคาก็เข้าถึงง่ายนะครับ ราคาก็พันกว่าบาทนะครับ เขามีหลายแพ็กเกจนะครับ เป็นทั้งรวมแบตไม่รวมแบตอะไรอย่างนี้นะฮะ กล่องก็มาตามนี้ครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ วันนี้ผมก็ใช้คัตเตอร์คางหมูของ WorkPro นะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับว่าข้างในเป็นยังไงนะฮะ ผมก็ดูรีวิวแล้วล่ะ หลายๆที่ช่องในไทยก็พอมีนะครับ คนที่ทำรีวิวไว้ ในต่างประเทศก็มีนะฮะ คือที่ผมอยากได้ก็คือว่าเขามีคุณสมบัติเป็น tactical mode นะฮะ เป็น tactical mode เอาไว้สำหรับไล่หมา ปกติเนี่ยเวลาผมมีปัญหากับพวกหมาจรจัดตามข้างทางเวลาเราเดินไปไหนนะครับโดยเฉพาะไปกับคุณแม่เนี่ย ผมก็จะพกกระบอง พักหลังนี่มันก็ไม่ถึงขั้นที่จะต้องพกกระบองนะฮะ ก็เลยอยากจะลองวิธีไล่หมาแบบใช้ไฟฉายดูมั่ง เพราะว่าเห็นเขาทำรีวิวคนวิ่งตอนเช้าๆนะครับ เขาก็พกไฟฉายแบบนี้ไปนะครับ นี่นะฮะ เขาเขียนว่า sofirn เอส ซี สามสิบสาม นะฮะ Switch Powerful Flashlight นะครับ ห้าพันสองร้อย ลูเมนนะครับ ส่องได้ไกล สามร้อยยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ เป็น ยู เอส บี Type C Charging นะครับ ไอ พี หกสิบแปด Rated Waterproof นะครับ กล่องก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ด้านหลังเขาก็มีสเปคนะฮะ Eco ห้าสิบ ลูเมนนะฮะ Low สามร้อย ลูเมน Medium เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูเมน High หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนนะครับ แล้วก็ Turbo ห้าพันสองร้อย ลูเมนนะครับ ก็แสดงว่ามีไฟทั้งหมด ห้า ระดับนะครับ แล้วก็มี Tactical Mode นะฮะ แล้วก็เป็นแบบ เป็นทรายนะฮะ เป็นแบบแวบแวบแวบเหมือนหางเครื่องบินนะฮะ เอ่อ ตัวนี้เขากัน อ่า สเต อ่า กันน้ำกันฝุ่นนะครับ ไอ พี หกสิบแปด หนึ่งเมตรนะครับ เอ่อ ผลิตจากเซินเจิ้นซิตี้นะฮะ จีบะ นี่นะฮะ ก็กล่องสวยงามดีฮะ sofirn sc สามสิบสาม นะฮะ ตัวนี้เขามี grip ด้วยนะฮะ สวยดีที่แรกผมจะเอา sofirn sc ยี่สิบแปด ว่าเออเพิ่มตังค์อีกหน่อยดีกว่า ในกล่องก็อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันก็เป็นแบบ อ่า เป็นแจ็คเก็ตนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะเขียน เอส ซี สามสิบสาม Black เอ็กซ์ เอช พี เจ็ดสิบ ดี ขีด เอช ไอ หกพัน ถึงผล หกพันห้าร้อย เค นะฮะ น่าจะเป็นชนิดของหลอดนะฮะ เออ น่าจะเป็นแจ็คเก็ตหมดแล้วครับเรื่องเนี้ย อ๋อไม่ฮะ เป็นแบบกระเป๋าแม่เหล็กนะฮะ กล่องแม่เหล็ก ในกล่องก็จะมีคู่มือการใช้งานนะฮะ คู่มือการใช้งานนะฮะ บอกสเปคต่างๆ แต่ตัวเล็กมาก นี่นะฮะ คู่มือการใช้งานสเปค เป็นแบต สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะฮะ sofirn sc สามสิบสาม นี่นะฮะ คือวิธีใช้งานก็ไม่ยากแล้วครับ กดไม่เบิ้ลก็เดียว ไม่เดียวก็ค้างนะฮะ ในกล่องนะครับก็มี มี O-ring มาให้สองตัวนะครับ เป็นอะไหล่กันน้ำนะครับ แล้วก็พาราคอตนะฮะ O-ring แล้วก็พาราคอต แล้วก็สาย ยู เอส บี Type C นะฮะ A to C โอ้ยาวพอสมควรฮะ อันนี้ดีหน่อย แล้วก็มีตัวไฟฉายนะฮะ นอนอยู่ แหมกลิ่นใหม่เลยนะ นี่นะฮะ ตัวไฟฉาย นี่นะฮะ นี่นะฮะ สวิตช์อยู่ที่ด้านหลังนะครับ sofirn sc สามสิบสาม ตัวนี้เขามี grip นะฮะ ใช้เหน็บกระเป๋าเหน็บกางเกงได้นะ grip Pocket Grip ด้านปากก็จะทำเป็นคล้ายๆกับ crown นะฮะ เอาไว้สำหรับทุบกระจกได้อะไรได้ ก็คงไม่ได้ใช้แล้วนะ นะฮะ เขามี milling ไว้นะ เป็น crown มี ยู เอส บี นะฮะ Type C ด้านนี้นะฮะ ที่ด้ามแกะได้แล้วก็เสียบ ถ้าชาร์จไฟแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ชาร์จไฟก็คงขึ้นเป็นสีแดงสีน้ำเงินนั่นนะฮะ ถ้าไฟไม่เต็มก็คงจะเป็นสีแดง ถ้ามีถ้า ถ้าไฟเต็มก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ พอดีผมมีตรงนี้มันมันไม่ได้อะ นี่นะฮะ ก็ คือชาร์จ ยู เอส บี นะฮะ เป็นแบบ Type C เสียบไม่ผิด ผมชอบนะ เสียบไม่ผิด ตัวนี้ก็มีถ่านมาในตัวเลยนะครับ แล้วก็มีแท็ก โปรเทคไว้นะฮะ คือเขาใส่ถ่านมาให้แล้ว คือผมซื้อพร้อมถ่านนะ มันก็จะราคาหนึ่ง แต่ถ้าเพื่อนมีถ่านแล้วก็ซื้อแต่พอตัวเครื่องก็ได้ นะ Housing Body นี่เป็นอลูมิเนียมนะฮะ มีรอยกันลื่น มี Pocket Grip นะฮะ สวยอะกระทัดรัด นี่นะฮะ ความยาว พอดีพกพาง่าย เหน็บกระโปรงกระเป๋ากางเกงได้นะฮะ ตัวนี้เขามี กันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด เอ่อ Type C นะฮะ ห้าพันสองร้อย ลูเมน เนี่ย ถ้าเราจะเปิด เอ่อ เปิดใส่ถ่านนะฮะ อ๋อ หมุนตรงนี้ฮะ หมุนที่หัวเลยฮะ เขาจะมี มีแผ่นโปรเทคมานะฮะ แล้วก็แผ่นออก นี่นะฮะ แท็กเตือน warning tag คือไม่มี ไม่มีพลาดนะฮะ ข้างในก็เป็นสปริงนะฮะ ถ่านนะครับ เขาก็จะมีรูป นี่นะฮะ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะฮะ นี่นะฮะ รูปถ่าน อันนี้เป็นถ่านหัวเรียบนะฮะ อันนี้ลบ อันนี้บวกหรือเปล่า ฮะ ต้องดูดีๆนะฮะ แต่เขามีบอกอยู่ น่าจะใช่นะฮะ เป็นถ่าน sofirn นะฮะ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ผมกลัวผิดนะ ผมเลยคาคาไว้นิดหน่อย สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ห้าพัน มิลลิแอมป์ เดี๋ยวเรามาดูแสงกันนิดนึงฮะ เดี๋ยวเรามา test เปิดปิดฮะ เวลาจะไขเข้าไปก็กดนิดนึงนะฮะ เพราะสปริงเขาสู้อยู่ นี่นะฮะ อ๋อ ใส่ไม่สนิทไม่ติดนะฮะ ต้องไขให้ชนนะฮะ นี่นะฮะ ก็ใช้งานได้นะฮะ เขาจะมีสถานะขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปชาร์จแล้วก็ลองเล่นดูก่อน แล้วก็จะมารีวิว ว่าเป็นยังไงนะครับ วิธีเล่นก็มีอยู่ในหลายๆคลิปนะครับ แต่นี่ก็เอามาแค่ unbox นะครับ ตัวนี้คือมี grip นะฮะ pocket grip เหน็บกระเป๋า เหน็บกางเกง เหน็บเสื้อ เหน็บกระเป๋าสะพาย นะฮะ มีไฟบอก indicator นะฮะ เวลาเรากดไฟจะขึ้น ว่าตอนนี้ไฟสีเขียว ก็คงจะมีแบตอยู่พอสมควรนะฮะ จับถนัดมือนะฮะ ถ้าเรากำ นะฮะ ก็จะขนาดนี้นะฮะ ถือสะดวกฮะ ไม่ลื่น ก็รีวิวสั้นๆสำหรับการ unbox นะครับ sofirn sc สามสิบสาม นะครับ ไฟฉายแรงสูง ใช้แบต สองหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะฮะ ชาร์จ ยู เอส บี Type C นะฮะ สวยดีฮะ ก็สรุปตามนี้นะครับ ในกล่องก็ ทำให้ดูแล้วนะครับ เขาก็มีตามนี้เลยนะครับ นอนอยู่ในนี้เลย มีพาราคอต มี O-ring สองตัว แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะฮะ นี่ก็มี warning tag นะฮะ แล้วก็มี แพดที่เอาไว้บล็อกแบตเตอรี่นะฮะ นี่ก็เป็น แม่เหล็ก นี่นะฮะ แต่ผมลองเล่นดูแล้วก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวทีนะฮะ นี่นะฮะ sofirn sc สามสิบสาม ใช้เวลารอประมาณ เจ็ด วันนะครับ ผมสั่งวันที่ ยี่สิบ ได้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็รีวิวสั้นๆให้กับเพื่อนๆในช่องนะครับ ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับ ถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจมาตลอด เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ